อย่าไปตำหนิวิพากษ์วิจารณ์คนสูงอายุนะครับที่ขับรถเงอะเงอะเงินเงินแล้วก็ตกลง ป้าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าจะจอดยังไงนะงงมากเลยนะครับ แต่ก่อนเราจะหลับขับรถท่านี้ครับอายุสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันจะวัดตามระยะทางระหว่างพวงมาลัยกับตัว นะครับอายุเด็กๆวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับ พอเริ่มแก่มา แก่สุดคือเอาหัวมุดไม้มุดหัวอะไรไม่ใช่นะครับ เพราะนั้นอย่าไปดูถูกคนสูงอายุไหมครับ เขามีประสบการณ์เยอะเพียงแต่เขาพูดช้าแค่นั้นเองเราก็ค่อยๆฟังไปท่านก็จะได้ปรัชญาชีวิตที่ดีนะครับเขาจะบอกเชื่อยายเถอะยายโดนน้ำร้อนลวกมาก่อนแล้ว นะครับเราก็น่าจะฟังเขาอย่างดีนะครับในข้อ4คือเรารู้ได้อย่างไรว่าเราก้าวผิดไปแล้วข้อ4คือทันทีที่เราด่วนสรุปก่อนค้นพบความจริงพี่น้องบอกเลยครับเราจะไม่ด่วนสรุป นะอย่าเพิ่งสรุปนะครับว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไงอย่าเพิ่งสรุปจากพฤติกรรมแค่เจอกันไม่ถึง1เดือนหรือ2เดือน นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีหรือเขาเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เราเพราะว่าในประวัติศาสตร์ในโลกนะครับแม้แต่คนที่ได้ชื่อว่ามีความฉลาดที่สุดคนหนึ่งในโลกก็คือ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับได้สอบตกในวิชาคณิตศาสตร์ด้วยซ้ำไปแล้วก็เรียนไม่จบแล้วก็ทางคุณครูที่โรงเรียนก็บอกเป็นคนที่สมองช้าเรียนไม่ทันเพื่อน นี่คือข้อสรุปจากครูที่บอกว่าเด็กคนหนึ่งนั้นเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็สมองช้าแต่คุณแม่ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ได้คิดอย่างนั้น มองว่าลูกของตัวเองนั้นสามารถจะเป็นคนที่เรียนได้อย่างดีได้ก็เฝ้าสอนดูแลอย่างดีจนกระทั่งไอน์สไตน์ได้เติบโตมาและมีโอกาสได้คิดสิ่งต่างๆที่มีคุณประโยชน์ต่อโลกในหลายประการด้วยกันนะครับดังนั้นอย่าด่วนสรุปประการที่ ยอห์นบทที่7ข้อ51บอกว่ากฎหมายของเราตัดสินคนคนใดโดยที่ยังไม่ได้ฟังเขาก่อนและรู้ว่าเขาได้ ทำอะไรบ้างหรือนะครับ ดังนั้นพระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้เราเป็นคนลักษณะที่ด่วนสรุป นะครับเราจึงไม่รีบสรุปเราจึงซักไซไล่เลียงนะครับถามไถ่อย่างดีถามทางซักฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเราจึงไม่เป็นคนที่พอมีคนมาพูดเรื่องอะไรกับเรายังไม่ทันพูดจบเลยเราแสดงออกโอเวอร์คนที่พูดให้เราฟังอีกคนมาพูดเราฟังก็เลยงงไปเลยก็ต้องพยายามเบรกกันไว้เป็นต้นนะประการที่5คือทันทีที่เราเอากฎเกณฑ์ศาสนามาตัดสิน นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราก้าวผิดแล้วคือทันทีที่เราเป็นเอากฎเกณฑ์ศาสนามาตัดสินหรือเราเรียกศัพท์ทั่วไปว่าเป็นพวกธรรมบัญญัติ ใช่ไหมครับเอากฎเกณฑ์นะครับกฎเกณฑ์อะไรคือกฎเกณฑ์ที่เราทำได้แล้ว ใช่ไหมครับพี่น้องเราพบว่าวันหนึ่งนะครับท่านเนี่ยจะสามารถมีชีวิตที่มีประสิทธิภาพสูงมากเลย เพราะอะไรเพราะเรามาโบสถ์ทุกสัปดาห์จริงไหมครับเรามาโบสถ์ทุกอาทิตย์เรามากลุ่มแคร์เราเรียนพระคัมภีร์เราศึกษาพระวจนะพระเจ้าเราเรียนรู้เรื่อง ครอบครัว นะครับซึ่งอนาคตไม่ใช่อนาคตปีหน้าเลยนะพี่น้องเราจะเปิดสถาบันแห่งหนึ่งขึ้นมาเป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องแนะนำเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว นะครับโดยการเปิดการคอร์สสอนเนี่ยทั้งพี่น้องที่เป็นคริสเตียนแล้วก็คนทั่วไป ในโลกนี้อาจจะมีสถาบันสอนเรื่องพัฒนาบุคลิกภาพใช่ไหมครับมีสถาบันสอนเรื่องการพัฒนาการขายแต่พี่น้องทราบไหมครับว่า ถ้าสามีภรรยาทะเลาะกันแหลกลาเนี่ยขายของออกไหมครับ พื้นฐานครอบครัวสำคัญก็คือพื้นฐานสังคมก็คือเรื่องครอบครัว แต่ไม่มีสักแห่งเดียวในสังคมไทยหรือในจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่ก็มีน้อยมากที่จะแนะนำกันในเรื่องของบทบาทของสามี หรือบทบาทของภรรยา เพื่อการอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่ประสบความสำเร็จ แต่ปรากฏว่าพระคัมภีร์เนี่ยมีแนะนำให้เราเต็มเลยครับ ดังนั้นเราคิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็จะเปิดสถาบันแห่งนี้เป็นว่ามีใครสนใจจะเข้ามาร่วมเรียนร่วมสัมมนาไหมครับมีไหมครับตรงนี้มีไหมครับโอ้โหนะฮะดีมากเลยนะเป็นทั้งสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วและยังไม่ได้แต่งงาน นะครับถ้ามาเรียนแล้วอายเขาก็บอกว่าไปสอนเพื่อนก็ได้ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้น เราพบว่าถ้าเราเปิดสถาบันอย่างนี้ เราก็มีเพราะนั้นเราเป็นคริสเตียนเราก็มีโอกาสเยอะในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆวันหนึ่งเราก็อาจจะเกิดปัญหาว่าเรารู้สึกรับไม่ได้ เวลาคนแบบว่าทำผิด เพราะเราฝึกวิชามาเยอะแล้วถูกป่ะครับ ใช่ไหมเราก็เริ่มมีความหยิ่งทะนง พระพีจึงบอกว่าอย่าเอาผู้เชื่อใหม่มาแต่งตั้งเป็นผู้นำ อย่าเอาเด็กๆที่มาเพิ่งสมัครงานมาเป็นผู้จัดการบริษัทเพราะเขาจะเกิดความหยิ่ง แล้วก็จะเกิดความไม่เข้าใจในการแนะนำคนต่างๆนะครับดังนั้น ทันทีในโคโลสีบทที่2ข้อ16บอกว่าเหตุฉะนั้นอย่าให้ผู้ใดพิพากษาปรักปรำท่านในเรื่องการกินและการดื่มในเรื่องเทศกาลวันเดือนต้นหรือวันสะบาโต นะครับเปาโลได้บอกว่าในคริสตจักรนั้น อาจจะมีคนที่มีลักษณะหลายอย่างแตกต่างกันไป บางครั้งก็ไม่เหมือนกันกับเรา เราก็อย่าเพิ่งเอาความรู้ความเข้าใจของเราหรือจุดแข็งของเราเนี่ยไปตัดสินคนอื่นเขาใช่ไหมครับ เช่นบางคนชอบกินเลี้ยงฉลองกันนะครับเขาสามารถจะกินเลี้ยงฉลองกันก็เป็นเรื่องปกติของเขาเราก็อย่าไปโทษเขาว่าทำไมกินเลี้ยงกันบ่อยเพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินเลี้ยงกับคนอื่น ใช่ไหมครับหรือเราเป็นคนที่ชอบสังสรรค์เฮฮาเพราะเรารู้สึกว่าการไปสังสรรค์เฮฮานั้นเราได้พูดได้คุยกัน มันได้เป็นการใช้เวลาของเราที่พูดได้คุยกันได้เราก็อย่าไปตำหนิว่าคนนี้ไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน เพราะเขาใช้ระบบอีเมลเอา เขาอาจจะใช้การโทรศัพท์เอาก็ได้ใช่ไหมดังนั้นจึงไม่เป็นประโยชน์ที่จะไปตัดสินว่าทำไมคนนั้นชอบทำไมพี่น้องคนนี้ชอบกลับบ้านดึกทำไมคนนี้กลับบ้านเร็วไม่ไปประกาศอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่บางครั้งมารก็มาหลอกกันเองในคริสตจักรทำให้เราก็ทำงานลำบากขึ้นดังนั้นแต่ละคนก็ให้มีวิธีการรับใช้ของตนเองใช่ไหมครับแน่นอนนำมาซึ่งหลักการเดียวกันเหมือนอย่าไปตำหนิสวนข้างๆว่าทำไมใช้ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้เขาใช้อะไรก็ใช้ไปนะครับก็ขึ้นกับว่ามาดูกันว่าผลผลิตเป็นอย่างไรต่างหากพระคัมภีร์จึงพระเยซูจึงให้ข้อคิดที่ฉลาดมากเลยว่าดูต้นนั้นไม่ต้องดูกระบวนการในการปลูกต้นไม้แต่ให้ดูผลว่าเป็นอย่างไร เราจึงมาวัดกันที่ผลใช่ไหมครับไม่ว่าท่านจะเดินกับพระเจ้าแบบไหนนะครับและก็ไม่ได้ทำผิดบาปที่แบบว่าชัดเจนโจ๋งครึ่มเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าท่านทำถูกต้องเนี่ยวันหนึ่งผลที่ดีจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ผลก็ต้องเกิดขึ้นคนก็ต้องมาเชื่อพระเจ้าคริสตจักรก็ต้องขยายไปผมเชื่อว่าถ้าเราดำเนินคริสตจักรอย่างถูกต้องคริสตจักรเราก็ต้องขยายไปใช่ไหมครับ ตัวท่านขยายคริสตจักรก็ขยายด้วยเหมือนกันนะครับนั่นคือประการที่5ประการที่6ทันทีที่เราพูดไม่ดีต่อผู้อื่นนะครับ รู้ได้อย่างไรว่าเราก้าวผิดไปแล้วคือทันทีที่เราพูดไม่ดีต่อผู้อื่นในยากอบบทที่4ข้อ11บอกพี่น้องทั้งหลายอย่าให้เราใส่ร้ายกันและกัน ถ้าผู้ใดที่พูดใส่ร้ายพี่น้องหรือตัดสินพี่น้องของตนนั้นก็กล่าวร้ายต่อธรรมบัญญัตินะครับแล้วก็พูดต่อไป นะครับดังนั้นเราจึงไม่เป็นคนที่พูดไม่ดีต่อผู้อื่น คำพูดเรานั้นจะเต็มไปด้วยพูดการสิ่งดีต่อผู้อื่นได้ไหมครับ มีนายทหาร2คนที่อยู่ในเมืองหนึ่งในแอฟริกานะครับก็เติบโตมาเป็นทหาร2คนซึ่งกลายเป็นนายพลแล้วก็ดูแลเมืองดูแลจังหวัด2จังหวัด คนก็มาถามว่าทำไม2คนนี้ท่านจึงมีความสนิทกันปรากฏบางคนเพราะว่า2คนนี้เป็นเพื่อนกัน และเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะพูดเฉพาะสิ่งดีของกันและกัน ถ้าคนมาถามเรื่องถึงนายเราจะพูดเรื่องดีๆเกี่ยวกับนายให้คนอื่นฟัง อีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าถ้ามีคนมาถามหรือมีโอกาสจะพูดเรื่องของเพื่อนของเขาเขาก็จะพูดในสิ่งดีกันและกันฟังดังนั้นทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนที่ภาพพจน์ดีมากและก็ชื่อดีมากในท่ามกลางวงที่เขาอยู่ จึงเป็นเหตุทำให้ทั้งสองคนนี้ก็รับโอกาสต่างๆให้เติบโตขึ้นมาในการทำงานของเขา พี่น้องเรามาคบกันในคริสตจักรเราจึงพูดสิ่งดีกันและกันไหมครับสิ่งไม่ดีเราพูดกัน2ต่อ2พูดสิ่งดีนะครับพูดให้กระจายทั่วไปเลยได้ไหมครับเมื่อมีเราไม่ทำกลับกันได้ไหมครับนะสิ่งดีเรากระซิบให้เธอฟัง เธอทำผิดขึ้นมาเราจะออกอากาศอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราจะพูดให้ทั่วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราไม่ทำสลับกันนะครับ